โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA นะครับวันนี้มาเร็วหน่อยนิดนึงนะครับหลังจากที่ผมได้ลั่นวาจาไว้ใน stream นะครับว่าผมจะมาสอนลงด่าน trial สามแบบ extreme คนเดียวยังไงให้ผ่านโดยที่ใช้แค่ฟิเซอร์เออร์วินและก็บูมานะครับอ่ะก็อย่างที่พูดไปนะครับผมจะใช้แค่สามตัวแต่ว่าทำไมผมถึงเอาโกโจมาด้วยเพราะว่าตัวที่สี่เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับจะเป็นตัวหยุดเวลาเป็นตัวคูมะเป็นตัว damage หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับขอแค่ให้เอามานะครับเพราะว่าเราจะมีตังเหลือในตอนท้ายนะครับผมก็เลยเอามาเสริมให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับเริ่มต้นมาก็ wave ที่หนึ่ง wave ที่สองเนี่ยเราก็จะวางฟิเซอร์ระยะประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำการอัพฟิเซอร์นะครับตัวนี้เป็นขั้นที่สองนะตอนนี้ผมอัพได้แค่ขั้นหนึ่งก็รอเก็บตังค์นะครับคือคลิปผมจะเร่งแบบคูณสามเลยนะครับเพราะว่าใช้เวลาเล่นนานมากสำหรับการเล่นโซโล่ครั้งนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่เคยเปิด auto skip เลยครับทุก wave เนี่ยเราต้องค่อยๆเคลียร์แต่ละ wave แต่ละ wave ไปนะครับทุกๆ wave มันจะใช้เวลาเคลียร์แบบนานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นคลิปที่ยาวนานมากแต่ผมจะตัดแบบคูณสองและเออคูณสามไปเลยและก็จะอธิบายแต่ละขั้นตอนให้มันรวดเร็วไม่รู้แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะฟังทันไหมเอาเป็นว่าให้ดูภาพไปด้วยแล้วกันตอนนี้นะครับ wave ที่สามผมก็อัพฟิเซอร์ขึ้นขั้นที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ขอย้ำอีกทีตรงนี้นะครับว่าการวางฟิเซอร์เนี่ยต้องวางระยะให้ตรงผมเลยนะเพราะถ้าเกิดวางพลาดแค่นิดเดียวนะครับป้อมแตกแน่นอนครับคือมันจะมีแค่เสี้ยววิที่ทำให้เราหัวร้อนได้นะครับเพราะว่าผมเคยวางพลาดและแบบวางพลาดแค่นิดเดียวนะครับคือป้อมแตกไปเลยอ่ะตอนนี้ผมลงฟิเซอร์อีกตัวหนึ่งไปนะครับเพราะว่า มันจะตีไม่ทันนะครับตรงนี้คือ damage เราพอแล้วแต่ว่าตีไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นผมลงฟิเซอร์อีกหนึ่งตัวไปตัวนี้ก็ต้องอัพถึงขั้นสองนะครับอ่ามันก็จะมีฟิเซอร์สองตัวนะครับแล้วก็สองตัวนั้นก็จะถึงขั้นสองทั้งสองตัวนะครับอ่าถ้าเกิดเราอัพฟิเซอร์อันนี้ผมพูดล่วงหน้าเลยนะถ้าเกิดอัพฟิเซอร์ตัวด้านหน้าถึงขั้นสองแล้วให้ลงบูมานะครับผมอ่าแต่ว่าตอนนี้ผมเก็บตังค์อยู่นะ ก็อันนี้เป็น wave ที่สี่นะครับ wave ที่สี่กับ wave ที่ห้าเนี่ยก็จะเป็น wave ชี้ชะตานะครับว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่า wave สี่ wave ห้าเนี่ยคือมันจะมีช่วงมอนที่ออกมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์หรือว่าตัวเดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราต้องดูดีๆครับแล้วก็เป็นช่วงสำคัญมากๆเลยอันนี้ผมรอลุ้นดูอ่าดูนะคือมันเนี่ยมันเสี้ยววินะครับมันมันมันแค่นิดเดียวเราอาจจะแตกได้เลยนะอันนี้ผมก็อัพฟิเซอร์ครบแล้วนะครับก็ลงบูมาต่อเลยนะครับผมอ่าบูมานี้เราก็ต้องถ้าจำไม่ผิดเอออัพได้แค่ขั้นเดียวนะครับใน wave ที่สี่บูมาอัพถึงขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ wave ที่ห้าค่อยอัพเพิ่มนะตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าพอเอ่อเด้งมา wave ห้าปุ๊บเนี่ยเราจะเอาเงินเนี่ยไปลงที่บูมาไม่ใช่นะครับอย่าเพิ่งเอาเงินไปลงที่บูมานะครับให้เอาเงินเนี่ยมาลงที่ฟิเซอร์ก่อนหนึ่งตัวนะครับอ่าคือพอเมื่อกี้เด้งเด้งตังมาใช่ไหมมันก็จะมีตังอยู่ประมาณแปดร้อยและหลายคนก็อาจจะเอาไปลงที่บูมาไม่ใช่นะครับต้องมาลงที่ฟิเซอร์ก่อนหนึ่งขั้นนะครับให้มันเป็นขั้นที่สามนะครับแล้วก็พร้อมที่จะลงอีกตัวหนึ่งนะครับอ่า แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงนะเพราะว่าผมคิดว่าไหวแต่ผมเริ่มหลังๆผมจำได้อ่ะเนี่ยผมอัพเลยนะครับเมื่อกี้มันจะไม่ไหวนะครับตอนแรกอุ้ยมันจะไม่ไหวแล้วผมก็เลยอัพเลยนะครับก็กลายเป็นมีฟิเซอร์สามขั้นสองตัวใน wave ที่ห้านะครับแล้วก็ตังที่เหลือเนี่ยจะมาลงที่บูมาแล้วนะครับผมอ่ะตรงนี้ผมก็รออัพบูมาไปอ่ะขึ้นบูมาได้โอเคนะครับผมแล้วก็ตีตัวโคนอะไรปกติไปเลยนะครับก็ถือว่าพอผ่าน wave ที่ห้าไปเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับผมใช้คำว่าเล่นง่ายเลยเพราะว่าเออคือ damage เราเริ่มพอแล้วอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อัพไปเลย อ่ะตรงนี้ได้ตังมาพันสามนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเก็บตังไว้ขึ้นบูมาใช่ครับแต่คือตังตรงนี้นะครับใจเย็นก่อนแต่แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าในคลิปเนี่ยหรือว่าตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมขึ้นบูมาเลยแต่ตรงนี้ผมจำได้ว่าผมใจเย็นก่อนยังไม่ขึ้นบูมาเลยเพราะว่าผมผมน่าจะเช็คเลือดมอนก่อนอ่าเนี่ยผมมาเช็คเลือดผมมาเดินมาเช็คเลือดมอนก่อนเลยว่ามันได้ไหมมันตีแตกไหมโอเคตีแตก one shot ได้ผมอัพบูมาไปเลยครับขึ้นขั้นสามไปเลยนะครับใน wave ที่หกเราก็ขึ้นบูมาเป็นขั้นที่สามครับแล้วก็จะได้ตังค์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนี้ก็ขึ้นบูมาตัวที่สองไปนะครับก็อันนี้ผมจะเริ่มเริ่มโอเคแล้วผมคิดว่าน่าน่าจะชนะได้แล้วนะครับอืมถ้าเกิดเราผ่าน wave ห้าไปเนี่ยค่อนข้างโอกาสชนะชัวร์นะครับก็ค่อนข้างโอกาสชนะชัวร์ก็ย้ำอีกทีนะครับตัวที่สี่หรือว่า unit ที่สี่ที่เราจะนำมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นโกโจนะครับเป็นตัวอะไรก็ได้จะเป็นคุมะเป็นอะไรก็ได้ที่มันเพิ่ม damage ให้เราหรือว่ามันหยุดเวลาให้เรานะครับจะเป็นนีโอหรืออะไรก็ได้นะครับผมอ่าเพราะว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับใน wave ที่สิบห้าแต่ตอนนี้อ่าตอนนี้มา wave ที่เจ็ดแล้ว wave ที่เจ็ดผมก็จะมีบูมาแล้วสองตัวนะครับขั้นสามกับขั้นสองแล้วก็อัพฟิเซอร์ไว้ด้านหน้าอีกสามขั้นนะครับผมเพราะว่าฟิเซอร์ด้านหน้าเนี่ยก็จะช่วยตีเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้ผมก็ไปเรื่อยๆเริ่มชิวแล้วอ่าดูเหมือนมอนจะหลุดนะแต่ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่า one shot ไม่ได้ผมมีเห็นมีตัวหนึ่งเลื่อนเหลือหนึ่งผมก็เลย ชั่งใจแล้วผมก็อืมจะอัพจะอัพฟิเซอร์ดีไหมจะอัพฟิเซอร์ดีไหมอืมตอนแรกผมก็ไม่อัพอืมตอนแรกผมคิดว่าผมไม่อัพแต่อัพนะครับแต่ผมอัพแต่จำไม่ได้อัพตัวไหนต้องดูก่อน น่าจะอัพตัวหลังนะครับน่าจะอัพตัวหลังแต่น่าจะไม่อัพหรือเปล่าอ่าไม่อัพไม่อัพไม่อัพอ่าไม่อัพผมเอาเงินไปลงบูมาจากขั้นสองเป็นขั้นสามนะครับอ่าเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นผมอัพไหมหรือเปล่านะเออแต่น่าน่าจะไม่อัพเห็นไหมผมเอาเงินไปลงบูมามีเงินเหลือนิดหน่อยก็ลงบูมาอีกตัวหนึ่งไปนะครับก็ประมาณนี้ทำไมถามว่าผมถึงไม่เล่นไปด้วยพากไปด้วยนะตอนนั้นเพราะว่าผมเล่นหลายตามากจนพูดไม่ไหวนะครับอ่าตรงนี้ผมได้เงินเด้งมานะครับใน wave ที่แปดผมก็เอาเงินมาลงที่ฟีเซอร์ด้านหน้านะครับให้เป็นขั้นที่สามนะครับเอ้ยขั้นที่ห้านะครับให้เป็นวงใหญ่เห็นไหมเนี่ยให้เป็นวงใหญ่ไปเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีฟีเซอร์อยู่ด้านหลังอีกผมก็อัพไปนะครับอัพฟีเซอร์ไปด้านหลังให้มันเป็นขั้นสี่นะครับมันก็จะมีห้า สี่ สามนะครับประมาณนี้ฟีเซอร์เรานะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคผมมองแล้วว่าน่าจะน่าจะโอเคแล้วนะครับผมจะเอาเงินไปลงที่บูมาให้มันเป็นขั้นที่สามนะครับสำหรับขั้นที่หนึ่งอยู่ตอนนี้มันก็จะมีสามขั้นสามตัวนะครับ โอเคเอาเงินไปลงที่บูมาอ่าได้เด้งเงินมานะครับเด้งเงินมาตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งเอาไปลงที่บูมาครับให้เอาเงินมาลงที่เออร์วินนะครับเพราะว่าผมจะทำการกด buff วนตั้งแต่ wave ที่เก้านะครับแล้วก็มีตังเหลือเนี่ยให้ลงที่ฟิเซอร์นะครับฟิเซอร์ตัวที่สองที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยให้อัพไปถึงขั้นสามก่อนนะครับใน wave ที่เก้านะครับผมอ่าพออัพไปถึงขั้นสามเนี่ย ก็รอนะครับก็รออ่าอันนี้พออัพไปถึงขั้นสามก็รอนะครับหลายคนอาจจะไม่ทันหรอกเพราะว่าผมเร่งคลิปเร็วมากแต่ถ้าเกิดผมไม่เร่งมันจะยาวมากนะครับเอาเป็นว่าดูให้ทันว่าผมอัพตอนไหนอะไรยังไงนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็ ไปเรื่อยๆนะครับกดเริ่มกด buff บนแล้วอ่านตอนนี้ก็เริ่มกด buff บนแล้วนะครับอ่าอันนี้ผมรู้สึกว่าฟิเซอร์ด้านหลังไม่ได้ตีผมขายฟิเซอร์ด้านหลังนะครับเพื่อที่จะขึ้นบูมาขั้น max นะครับผมเพราะว่ามันมันน่าจะไม่ตีแล้วนะครับเพราะว่า damage ด้านหน้าเราน่าจะพอแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้ผมก็ปล่อยให้มันเคลียร์ไปก่อนแล้วจะขึ้นบูมานะครับให้เป็นขั้นที่ max <laughs> ขั้น max นั่นแหละนะครับผม อ่าพอขึ้นบูมาขั้น max ไปปั๊บผมก็จะเอาเงินที่ได้จากบูมาเนี่ยมาลงที่เอ่อเออร์วินแล้วก็ฟิเซอร์นะครับผมเออเออเออร์วินเนี่ยผมจะอัพทุกตัวให้เป็นขั้นที่หนึ่งนะครับส่วนฟิเซอร์เนี่ยก็จะพยายามขึ้นแต่ละตัวให้ถึงขั้นที่ห้านะครับขึ้นแต่ละตัวพอถึงขึ้นขั้นที่ห้าแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งอัพ max ให้เอาตัวให้มันลงตัวใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าขั้นที่ห้ามันได้วงใหญ่แล้ว damage มันก็โอเคนะครับให้เอาเงินมาลงที่ตัวใหม่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับอัพแค่อัพแค่ขั้นที่ห้าพอนะครับจนกว่าเราจะ เอ่อวางฟิเซอร์ได้สักสักห้าตัวนะครับถ้าเกิดฟิเซอร์ได้สักห้าตัวแล้วถึงขั้นที่ห้าเนี่ยค่อยมาไล่อัพให้มัน max ทีละตัวอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าก็ไม่รู้ว่าหลายคนจะเข้าใจหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เราก็เล่นสบายแล้วนะครับเล่นสบายแล้วอันนี้ผมก็มีตังเด้งเด้ง wave มา wave เด้งเด้ง wave มาผมก็อัพบูมาครับและตังเหลือผมก็มาลงที่เออร์วินให้มัน max ทุกตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าแต่ตอนนี้มันยังเหลือยังไม่ max อีกสองตัวนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เอาเงินมาที่อ่าเอาเงินผมตอนนี้ผมเอาเงินมาลงที่ฟิเซอร์นะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้าวางอีกตัวเนี่ยไม่ไม่โอเคเดี๋ยว damage ไม่พอผมก็เลยเอาเงินมาลงที่ฟิเซอร์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงตอนที่ wave สิบเอ็ดเนี่ยมันมันต้องเอาเงินมาลงที่ฟิเซอร์ให้ได้ก่อนห้าตัวนะแต่ผมรู้สึกว่าโอเคน่าจะไหวผมก็เลยลงแค่สามตัวและเอา max ไปเลยนะครับทำไมมันไม่เหมือนกับที่ผมพูดว่าลงห้าตัวเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเงินไม่พอนะครับผมก็เลยมาลงที่ฟิเซอร์ให้มัน max ให้พยายาม max ทุกตัวที่ผมลงอยู่ตอนนี้แต่มัน max ได้แค่ตัวเดียวแต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่านี้ผมก็ไล่อัพไปอ่าตอนนี้มัน max แล้วสามตัวนะครับได้ตังค์เด้ง wave มาอัพเออร์วินให้มัน max ไปเลยนะครับผมอ่าอัพเออร์วินให้มัน max ไปเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเอ่อวางบูมานะครับไม่ใช่วางหรอกอัพบูมาให้ max โอเค max แล้วก็มาลงที่เออร์วินเลยทีนี้นะครับเอ้ยมาลงที่ฟิเซอร์เลยนะครับพยายามลงฟิเซอร์นะครับ ก็ตรงนี้ผมรู้สึกว่า อ่าลงที่ฟิเซอร์ให้หมดเลยตังค์ที่ได้จาก wave สิบสองลงที่ฟิเซอร์ให้หมดแต่พอเด้งไป wave สิบสามผมจะไปลงบูมาอีกหนึ่งตัวให้เป็นขั้น max แต่ตอนนี้เราเคลียร์ wave สิบสองก่อนนะครับผมอ่าตอนนี้ก็น่าจะ สบายแล้วนะครับน่าจะค่อนข้างที่จะสบายมันแลดูลำบากนะแต่จริงๆมันสบายเลยครับคือมันจะจุดสำคัญจริงๆมันจะ wave ห้า wave หกนะครับอ่า wave สี่ wave ห้า wave หกนี่แหละนะครับแต่หลังจากนั้นมันจะเล่นสบายนะครับอ่าตอนนี้ผมเอาเงินลงที่ฟิเซอร์นะครับตอนนี้เออร์วินเรา max แล้วฟิเซอร์เราก็ max สี่ตัวนะครับแล้วเรามาเช็คเลือดมอนเลือดมอนโอเคผมก็เลยลงบูมาอีกหนึ่งตัวตอนนั้นผมคิดว่าผมจะไม่ลงนะแต่พอเช็คเลือดมอนแล้วโอเค one shot ได้ผมก็ลงบูมาอีกหนึ่งตัวและทีนี้นะครับเราก็จะเน้นไปที่การอัพฟิเซอร์ให้ max ทุกตัวแล้วก็จะมาลงโกโจเพื่อที่จะวางดักหยุดเวลานะครับถ้าเกิดไม่มีโกโจตัวไหนก็ได้จะเป็นคูมะตัวเพิ่ม damage ตัวอะไรต่างๆก็ได้หมดนะครับขอแค่เพิ่ม damage อย่างน้อยก็สัก หนึ่งหมื่น ประมาณนี้นะครับอย่างน้อย damage เพิ่มมาสัก หนึ่งหมื่น นะครับอ่าประมาณนี้เนาะอาจจะเป็นโซโล หรือว่าเอ็กคานอได้หมดนะครับได้หมดเลยจริงๆมันมันไม่เอามาก็ได้นะครับจริงๆไอ้ unit ที่สี่ที่เราเอามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้แต่ทำไมผมถึงเอามามันเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าผมลองแล้วว่าถ้าเกิดไม่เอาไม่เอา unit ตัวที่สี่มาเนี่ยแล้วใช้แค่สามตัวเนี่ยเล่นเล่นยากนะครับมันอาจจะมีจังหวะพลาดเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาตัวโกโจมาหรือว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับอย่างที่บอกไปจะเป็นตัวหยุดเวลาหรือว่าตัวเพิ่ม damage เพิ่ม damage ขอสัก หมื่น นะครับพอแค่นั้นเองนะครับอ่าตรงนี้ผมก็ได้เด้งเด้งเคลียร์ wave มาผมก็อัพฟิเซอร์ไปรัวๆนะครับอ่าประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจกันหรือเปล่านะครับน่าจะเข้าใจถ้าเกิดไม่เข้าใจพยายามดูได้หลายรอบแล้วก็ดูปรับช้าก็ได้นะครับเพราะว่าผมอยากจะเร่งคลิปถ้าเกิดไม่เร่งเนี่ยโอ้โหตายห่าครับคลิปยาวครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่ามัน มันนานจริงนะครับตรงนี้มันนานจริง อันนี้ผมก็อัพไปฟิเซอร์นะครับแล้วก็เคลียร์ wave ชิลแล้วนะตรงนี้ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วนะ wave สิบห้านี้เล่นง่ายเลยครับเพราะว่าได้ตังค์จากบูมาอะไรต่างๆค่อนข้างโอเคแล้ว ตรงนี้ผมก็อ่าไล่อัพฟิเซอร์ไปเรื่อยนะครับผมอ่าไล่อัพฟิเซอร์ไปเรื่อยก็อย่างที่บอกไปใครที่ไม่เข้าใจพยายามเร่งดูว่าตอนต้นคลิปเนี่ยผมอัพฟิเซอร์ยังไงอัพอะไรยังไงนะครับเอาง่ายๆเลยเปิดมาอัพฟิเซอร์ให้ได้สองขั้นนะครับอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็อัพให้มันได้สองตัวอะไรประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้ผมก็ถึง wave สิบห้าแล้วนะครับขายบูมาแล้วก็วางกดโจเพื่อดักหยุดเวลานะครับถามว่าไม่หยุดเวลาได้ไหม ได้ก็อย่างที่บอกไปหลายๆรอบนะครับว่าไอ unit ที่สี่ที่เราเอามาเนี่ยถามว่ามันจำเป็นไหมไม่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะแต่ที่ผมเอามาเพราะว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะครับมันเล่นง่ายขึ้นมากๆเพราะว่าตังค์มันเหลือไงเข้าใจไหมคืออย่างน้อยตังค์มันเหลือก็ใช้ให้มันคุ้มนะครับตังค์มันเหลือเป็นหมื่นเลยนะใช้มันคุ้มนะครับผมจะเอาตัวอะไรมาก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับเอาตัวอะไรมาก็ได้ขอแค่เพิ่ม damage สักสักเยอะหน่อยนะไม่ไม่ไม่น้อยเกินไปเพิ่มมาสัก หมื่น พอ หมื่น แค่ หมื่น นะครับ หมื่น พอ buff เข้าไปอาจจะ สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับจะเพิ่มตัวอะไรก็แล้วแต่จะเป็นปู่เนทาโรคุมะโซโลอะไรต่างๆได้หมดนะครับอ่าอันนี้เคลียร์บอสแล้วโอเคเนาะก็คลิปนี้จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากที่ดูมาถึงตอนนี้ไม่เข้าใจไงก็ลองดูบ่อยๆนะครับผมก็จะเล่นผ่านเองนะ